ไหนรัก ไหนไอ้รัก ชี้ดู ไหนตักปาก เรียกพ่อ
พ่อ
เรียกแม่
แม่
เรียกปู่
ปู่
เรียกย่า
ย่า
เรียกตา
ตา
เรียกยาย
ยาย
เรียกยายขำ
ขำ
เรียกเดี่ยว
เดี่ยว
เรียกต่าย
ต่าย
เรียกเจล
เจล
เรียกพี่
พี่
เรียกป้าแหลม
แหลม
เรียกลุงนนท์
นนท์
เรียกลุงปุ๊
ปุ๊
เรียกพี่จี้
จี้
เรียกตาน้อย
น้อย
เรียกยายอ้อ
อ้อ
เรียกพ่อใหญ่ปอง
ปอง
เรียกยายลอย
ลอย
เรียกตาเปรม
เปรม
เรียกยายเกด
เกด
เรียกตาหนวด
หนวด
เรียกป้านุ้ย
นุ้ย
เรียกพี่นาย
นาย
โอ้ย เก่งจังเลย เรียกไอรัก
ไอ
รักด้วย ยักไหล่ แลบลิ้น ไหนตา ตา ตาอยู่ไหนตา ตาเนี่ย ไหนจมูก ปาก หู ผม โอ้ย
ผม
ผม